ไม่ใช่แค่ความเร็วสูงที่จะสร้างมิติใหม่ให้ภาคอีสาน แต่เป็นการเดินทางระหว่างเมืองที่มีประสิทธิภาพ ได้รื่นรมย์กับทิวทัศน์สองข้างทาง ท่ามกลางบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย สู่จุดหมายปลายทางที่เป็นสรวงสวรรค์แห่งการท่องเที่ยว ทั้งผืนป่าอันอุดม แหล่งศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ช่วยเพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยวสู่ภาคอีสานไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ต่อปี ทำให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ สร้างงานเพิ่มรายได้ให้ชาวอีสาน ที่สำคัญยังเป็นรูปแบบการเดินทางที่สะดวกสบาย ปลอดภัย ถึงที่หมายอย่างตรงเวลา ช่วยให้คนไทยไปมาหาสู่กันง่ายขึ้น สู่คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ด้วยรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพ นครราชสีมา ข้อมูลเพิ่มเติม www.thaihighspeedtrain.com.